นุดาวไปเห็นสนามบินดอนเมืองนุดาวว่าใหญ่แล้วทุกคนพอมาเจอสนามบินสุวรรณภูมินี่นุดาวนี่แบบโอ้โห ไม่รู้จะยังไงเลยท่านผู้ชมคือใหญ่จริงๆเนาะ
ใหญ่
แล้วสวยมากและที่สำคัญสะอาดมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
กราบสบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สองสาวลาวเซโน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวภูผาผู้เก่าผู้เดิมเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวภูผากะหากะมาจากเฮือนป้าข้างบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เนาะเฮือนสาวภูผาได้มีการใส่วงกบเนาะพี่น้องเอาบ่แม่นใส่วงกบเนาะพี่น้องใส่บานประตูเนาะเสียงดังสาวภูผาก็เลยทนต่อเสียงบ่ได้เนาะพี่น้องสาวภูผาก็แพ้เสียงหั้นแหละพี่น้องก็เลยไปอยู่เฮือนป้าข้างบ้านเนาะมื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดคลิปค่ำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องถ้า แสงมันมืดๆก็ต้องขออภัยเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมงปลายๆนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับตอนนี้อากาศทางฝั่งลาวก็กำลังดีเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นยามแลงๆค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังเย็นๆเลยนะพี่น้องก็กำลังดีเลยสำหรับคลิปนี้เนาะมื้อนี้สาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้อง เป็นการ reaction เกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมิทางฝั่งไทยนะพี่น้อง คลิปนี้เนาะสาวบุภากะ จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมชมไปเที่ยวเลาะเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องความ สวยงามและความอลังการของสนามบิน ซึ่งคลิปในมื้อนี้เนาะสาวบุภากะได้นำมาจากช่อง นุชดาวสาวเมืองเหนือสาวบุภาต้องขอขอบคุณคลิปดีจากสาวนุชดาวหลายๆเด้อจ้า ที่เพิ่นได้ถ่ายทำคลิปดีๆให้สาวบุภาและ PFC ได้รับชมนำกันเนาะและสาวบุภาก็ต้องขอขอบพระคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองสาวลาว และช่วยสนับสนุนสองสาวลาวโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ต่อไปเนาะสาวบุภาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปการ reaction สนามบินสุวรรณภูมิ ไปเที่ยวชมสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมๆกันเลยนะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาไปกันเลย
DEP 2ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็พบกับน้องนุชดาวสาวเมืองคงที่สนามบินสุวรรณภูมิ EP 2 ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิข้างในกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างทุกคนค่ะ เป็นครั้งแรกที่น้องนุชดาวแบบได้มานะคะ ก็แบบรู้สึกดีใจแบบรู้สึกตื่นเต้นค่ะ แบบรู้สึกว่าโหมันสมคำล่ำลือมากๆ คือแบบใหญ่โตมากๆเลยทุกคนนะคะ คือตอนเนี้ยเริ่มจะงงแล้วว่า <laughs> เราควรขึ้นไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ แล้วก็ชั้น 3 ชั้น 4 ตามที่พี่เขาบอกนะคะเมื่อสิ้นสุดนะคะ บันไดเลื่อนนะคะ ก็ให้ขึ้นไป ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
เฮาไป
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุชดาวนะคะทุกคนดูนี่ไหมคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวบุภาเพิ่นเด้อพี่น้อง
ภาพบรรยากาศนะคะในสนามบินคือแบบ
เฮาติดตามรับชมไปพร้อมๆกับเพิ่นเลยเนาะ
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะพาเฮาทัวร์
มีหนมฝรั่งเยอะมากทุกคน หนมฝรั่งหลายอีหลีเด้อทุกคน
<laughs>
ใช่นะคะทุกคน ป้ายว่า เครื่องบินไหนจะออกตอนไหนยังไงนะคะ เที่ยวบินขาออกภายในประเทศนะคะ นี่ ทุกคนเห็นไหมคะก็จะมีตารางบอกเลยนะคะ นี่เลย
หน้าสาวบุภาก็เริ่มแดงๆแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังค่ำๆเนาะ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
สาวบุภาก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ที่เฮ็ดคลิปค่ำเนาะเพราะว่า
รับสัมภาระอ๋ออันนั้นคือเป็นจุดที่
ทางเรือนสาวบุภากันนั่นแหละพี่น้อง
รับสัมภาระนะทุกคน
ก็เลยสร้างเพิ่นก็หากะเมื่อเนาะก็เลยเฮ็ดคลิปค่ำ
โอ้
สร้างเพิ่นก็หากะเฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วซ้ำพี่น้องเหลืออีก2ปอง
ใหญ่โตมากทุกคน ทุกคนเราเดินไปตรงรับสัมภาระนะคะ เพื่อที่เราจะขึ้นไปที่ชั้น 4 ทุกคนไปตรงจุดเช็คอินนะคะ ที่ใครมาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ต้องไปเช็คอินตรงท้าวเวสสุวรรณนะคะ
อ๋อต่อไปเราจะไปจุดเช็คอินเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
นี่เลย ตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห แอร์พอร์ตเขาใหญ่โตมากๆเลย
ใหญ่โตมโหฬารเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว
คุณผู้ชมนี่คือจุดรับกระเป๋าค่ะ
โอ้พี่น้องดอกไผ่เทิงๆสวยหรูดูแพง้มากพี่น้อง
โอ
โอ้
ใหญ่มาก
งามขนาดเลยพี่น้อง
นี่เลยค่ะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ว้า ว สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
รับกระเป๋า
แถบเบิ่งเที่ยวบินก็หลายเที่ยวบินบ่พี่น้องแม่นบ่
อ๋อ มันจะมีเป็นช่องเป็นช่องบอกค่ะว่าทุกคนว่าเครื่องบินอันนี้ลงตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้แล้วเราก็ไปรับตรงนี้ตรงนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหนูเดาไม่ผิดนะคิดว่า เพราะว่ามันก็จะมีตารางบอกแบบนี้ทุกคนดู นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอาคารนะคะ โอ้อาคารเขาแบบใหญ่มาก
มีลิฟต์พร้อมพี่น้องลิฟต์ใสๆน่ะเนาะ
ใหญ่สุดๆไปเลย
โอ้คักอีหลีพี่น้อง
ทุกคนถ้าเราจะขึ้นไปตรงชั้น 4 นะคะ
เราก็ตามเพิ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้อง
ถ้าเรามาตรงรับสัมภาระเสร็จนะคะ เราต้องเดินตรงออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นลิฟต์ชั้น 4 นะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินเลยนะคะ อันนี้นุชดาวบอกเป็นแนวทางเผื่อใครก็แบบมาครั้งแรกเหมือนกับที่นุชดาวมานะคะ จะได้ออกถูกเนาะ จะได้ไม่หลงลืมนะคะ นุชดาวเองก็ใช้วิธีด้วยการถามเอานะคะ เพราะเราก็ไม่เคยมาเนาะ คำเดียวว่าสนามบินเขาแบบใหญ่มาก
ใหญ่เนาะแล้วก็ดอกไฟเพิ่นก็มีความสวยงามมากๆเลยพี่น้องเพดานเพิ่นน่ะเนาะ
ใหญ่โพดใหญ่โพใหญ่อลีใหญ่อลอ
สวยงามมากๆเลย
นี่ นุชดาวไปเห็นสนามบินดอนเมืองนุชดาวว่าใหญ่แล้วทุกคนพอมาเจอสนามบินสุวรรณภูมินี่นุชดาวนี่แบบโอ้โห ไม่รู้จะยังไงเลยท่านผู้ชมคือใหญ่จริงๆเนาะ
ใหญ่
แล้วสวยมากและที่สำคัญสะอาดมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมสะอาดเรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากๆนะคะ ถามอะไรตอบได้ค่ะ
สาวภูผามักประเทศไทยที่จุดนี้นะพี่น้องจุดที่แบบว่าสะอาด
ที่สำคัญมีน้องอันนี้ด้วยนะคะ ทำความสะอาดอัตโน้มัติค่ะดู
โอ คักอีหลีพี่น้องเครื่องทำความสะอาดอัตโนมัติเนาะ
โอ
โอ้้แบบว่าจะบ่มีคนควบคุมมันเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นแบบว่าเครื่องทำความสะอาดเองหั้นนะพี่น้อง
ทางออก
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่น้อง้
โอ จุดทางออกท่านผู้ชม
เพิ่นคือมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแท้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อื ม
นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ค่ะ นี่ทุกคนเราจะขึ้นลิฟต์สีน้ำเงินนะคะ พี่เขาบอก นู่นจุดนู้นนะคะ ที่เรา เคยเข้ามาทุกคน
เป็นอันใสๆนะพี่หยังพี่น้องเทิงๆน่ะเป็นลิฟต์บ่พี่น้องแม่นบ่ อ้าดอกไฟก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเทิงๆพู้ๆๆ
ดูทุกคนทางเข้าเขาแบบดีมากๆเลย
เด้พี่น้อง จะมีเคาน์เตอร์เนาะ
นี่ค่ะ
อ้านักท่องเที่ยวเพิ่นก็
นี่ก็จะเป็นทางเข้าชั้น 2นะคะ
จะนั่งท่าเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยท่านผู้ชม
สนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะอ๋อ
นี่ค่ะ
คักเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะรอขึ้นลิฟต์นะทุกคนเรารู้สึกว่าลิฟต์ช้านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น บันไดเลื่อนเอานะคะ
ลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคนเพิ่นขึ้นท่าลิฟต์เออ
ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ท่านผู้ชมเนาะ
<laughs>
จะได้อรรถรสในการ
สาวภูผาก็เว้าบ่ผิดนะพี่น้อง
เดินด้วย
ท่าขึ้นลิฟต์ ขึ้นท่าลิฟต์ว่าซั่น
บรรยากาศด้านล่างท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
บันไดเลื่อนเว้าพื้นบันไดเลื่อนสาวภูผาน่ะย้านๆพี่น้องสาวภูผาเคยไปเทื่อหนึ่งเนาะที่
ขึ้นมาถึงชั้น3 นะคะท่านผู้ชม
โรงหมอที่ เวียงจันทน์เนาะพี่น้องสาวภูผาเคยได้ไปกวดพยาธิเนาะสาวภูผาน่ะบ่กล้าขึ้นลิฟต์พี่น้องสาวภูผาย้านมันหนีบบ่แม่นลิฟต์เนาะบันไดเลื่อนพี่น้อง
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ถ้านุดาวจะไม่ผิดก็คือจะมีรถนะคะ
สาวภูผาย้าน
ที่เขาวิ่งนะคะ มารับนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีญาติพี่น้องที่มารับเองเขาก็จะมา รับกันตรงนู้นนะคะ
ว้า วกว้างใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
คนก็จะขับรถเข้ามาตรงนู้นเลยนะคะ
สวยงามจังเลยสวยหรูดูแพงมากเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าค่ะ
ใหญ่กว้างเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นตึกบ่พี่น้องเนาะสนามบินสุวรรณภูมิเป็นตึกแม่นบ่
ทันสมัยมากมีน้องทำเครื่องสะอาดอัตโนมัติด้วย
เจออีกแล้วพี่น้องนี่ไงเครื่องทำความสะอาดอัตโนมัติ เห็นบ่พี่น้อง โอ้จะมีแบบหลายอันเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะมีร้านขายของนะคะ ทุกคนเรียกฝั่งซ้ายมือเรานะคะ
ว้า
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ
ว
เดินซื้อของกินนะคะ และตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ รอขึ้นลิฟต์เพราะเนื่องจากว่ามีสัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
เออนักท่องเที่ยวเพิ่นก็รอขึ้นลิฟต์เนาะ
ตรงนู้นก็จะเป็นรถนะคะ ผู้โดยสารที่เข้ามาตัวอาคาร แล้วก็แบบมาจอดแล้วให้คนที่จะเข้ามาตัวในอาคารหรือว่ามารับนะคะ ก็จอดตรงนั้นแล้วก็ขับออกไปเลยนะคะ
เออ
นี่
ลิฟต์เพิ่นก็คักอีหลีเนาะพี่น้องแบบเป็นแบบกระจกใสๆเนาะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ขึ้นอีกแล
เพราะเขาบอกว่าจุดเช็คอินคือชั้น
้วบันไดเลื่อน
4 นั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาที่ชั้น 4 แล้วทุกคนคือเป็นชั้นที่ใหญ่มากๆ
ว้าวพี่น้องคนทางหลังเพิ่นหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ ที่ถ้าใครมาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ต้องมาจุดเช็คอินก็คือมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นทางออกนะคะ ตรงตัวเครื่องบินกับตัวอาคารนะคะ ก็จะเป็นแบบสถานที่เราได้ถ่ายรูปได้เช็คอินกันทุกคนก็สวยงามมากๆเลยนะคะ
อืม จุด เช็กอิน
มาชั้น 4 ก็จะเป็นแบบมองง่ายๆค่ะ คือจะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ข้างบนก็จะแบบมีสถานที่ให้ถ่ายรูป สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ ว่าอันนี้คือการบินอันนี้การบินอันนี้ให้เราได้ไปเช็คอิน หรือว่าไปรับตั๋วนั่นเองนะคะ นี่ เราก็จะเห็นพี่แอร์นะคะ
นักท่องเที่ยวเขาก็หลายมากๆเลยเนาะ
แอร์บนเครื่องบินทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใส่แอร์พี่น้องสาวบุภาคือบ่เห็นสาวแอร์โฮสเตสอยู่ไหนเอ่ย
นี่
สาวบุภาคือตาบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มานะคะทุกคนวันนี้ก็เอาภาพมาฝากนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปจุดที่ทุกคนจะต้องถ่ายรูปก็คือจุดท้าวเวสสุวรรณทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่านะคะว่าอยู่จุดไหนอย่างไรนะคะป่ะ
สุดสีขาวบ่พี่น้อง จุดท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่น้จะพาเราไปไสต่อพี่น้องจุด
โอ ท่านผู้ชมสนามบินใหญ่มาก
เช็คอินเพิ่นว่าเนาะ ว้าวสวยงามพี่น้อง้เนาะ
โอ
ใหญ่กว้างขวางแล้วก็สะอาดมากๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า แต่ละช่องนะคะ มีช่องอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบ รับตั๋วนะทุกคน คือใหญ่มากๆเลยค่ะ
เนาะ คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะมีหลากหลายสายการบินนะคะ นี่เลย โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยว่าสนามบินประเทศไทยจะใหญ่อะไรขนาดนี้นะคะ
ใหญ่มหึมาเลยพี่น้อง
นี่ทุกคน นู่นนะคะที่เราเดินมานะคะ เดินมาจากตรงโน้นนะคะ
อ๋อ
นี่
นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ
เพิ่นก็ถือสัมภาระถือเครื่อง
เราจะไปจุดเช็คอิน เรามาแล้วต้องไปถ่ายรูปให้ได้ค่ะ
เราต้องไปถ่ายรูปให้ได้เพิ่นว่าเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าผู้โดยสารทุกคนเวลาที่มีรถนะคะ มารับมาส่งนะคะ ก็จะเข้าประตูทางนี้ได้นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีตู้นะคะ
โอ
หยอด้น้ำด้วยท่านผู้ชมนี่ค่ะ
ตู้หยอดน้ำพี่น้อง
เราไม่ต้องไปซื้อ
โอ้ ยเห็นแล้วอยากเนาะพี่น้องยามร้อนๆฮอตๆไปนี่เนาะ
หรือว่าเดินไปซื้อกับ คนให้ยุ่งยากนะคะ หยอดเหรียญนะคะ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
หรือว่าหยอดแบงค์นะคะ
สาวบุภาซังมาเป็นคนแบบนี้พี่น้อง
ก็สามารถได้กินน้ำที่อร่อยได้แล้วนะคะ
เห็นหยังแบบ
นี่
ของกินบ่ได้เลยเนาะสาวบุภาจะน้ำลายไหลย้อยเลยพี่น้อง
อารมณ์คือแบบว่าใหญ่โตมโหฬารมากท่านผู้ชม
จังมาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
คนฝรั่งเยอะมากเลย นุดาวก็จะถามเจ้าหน้าที่ไว้เลยนะคะ ว่าจุดที่นุดาวจะมารับตั๋วคือจุดไหนยังไงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นุดาวมานุดาวจะได้แบบ
ชาวต่างชาติ ก็มีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ไม่ต้องยุ่งยากค่ะทุกคน ก็คือเราซื้อตั๋วแล้วเราก็
ชาวอิหยังพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นชาวอินเดียบ่พี่น้องแม่นบ่
ไม่ได้ซื้อตั๋วสิรับตั๋วแล้วเราก็จะได้ไปรอขึ้นเครื่องเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ
กว้างอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ โครงหลังคาเพิ่นก็แบบว่าสวยงามกว้างใหญ่
สุดยอดมาก ประเทศไทยคึกคืนมากท่านผู้ชม
มากๆเลยพี่น้อง
มีแต่นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่เห็นคนไทยเลยค่ะ
จุดนี้นักท่องเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนใหญ่มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ที่มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ นี่ โอ้โห สุดยอด
เริ่มเช้าแล้วพี่น้องบัดนี้อยากนอนแล้ว
เดี๋ยวนุดาวจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน
คืออยากนอนเลยพี่น้องบัดนี้ <laughs> นอนหลัดแรงบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
พี่เขาบอกว่าที่จริงแล้ว ท้าวเวสสุวรรณมีหลายตนมากๆเลยค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยค่ะก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะถ่ายกับตนไหนนะคะ
ทีตะเวนอำได้ แม่นบ่พี่น้อง
แต่เท่าที่นุดาวเคยดูในรูปอะค่ะทุกคนก็จะมีตนหนึ่งที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ก็ในเมื่อพี่เขาบอกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนก็ถ่ายรูปได้นะคะ
เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้แล
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ
้ว
อันนี้ก็เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกคนค่ะเวลาที่เราซื้อตั๋วนะคะเราก็สามารถเอาในนี้ได้เลยนะคะถ้าเราไม่อยากไปที่เคาน์เตอร์นะคะ
อะไรเอ่ยอ๋อ จุดซื้อตั๋วนะคะจุดซื้อตั๋วเด้อพี่น้องอันนี้เนาะโอ้เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อัตโนมัตินะพี่น้องเนาะ
นี่นะคะ เจ๋งมากทุกคน เราไม่อยากไปรอคิวเราก็กด
ซื้อตั๋วโดยอัตโนแบบในเครื่องเนาะ
ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่
โอ้ สนามบินสุวรรณภูมิเด้อพี่น้อ
อ๋อนี่ไงถ้านุชดาว
ง
มาขามานะคะนุชดาวก็ต้องมารับตั๋วที่นี่เลยนะคะ นี่เลยสายการบินนี้นะคะ นี่ค่ะ รับตั๋วที่นี่เลยนะคะ
ถึงแล้วจุดรับตั๋วพี่น้องจุดเช็คอินแม่นบ่ที่ชาวนุดาวเพิ่นจะพาเฮามาเนาะพี่น้อง
โอเคเราได้รู้ได้เห็นแล้ว ถือว่าเรามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วเด้อ
อันนี้ก็ใครไม่อยากรอคิวก็
โอ
สามารถกด
้ โอ
ในนี้ได้เลยนะคะ
้คักอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
กดตั๋วเครื่องบิน
เครื่อง
ด้วยตัวเองอัตโนมัติเลยค่ะท่านผู้ชม
กดเอาตั๋วเนาะหลายเครื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องกดเอาตั๋วถ้าบ่อยากรอคิวเพิ่นว่าเนาะกดสามารถกดเอาเองได้เลยเพิ่นว่า
นี่ค่ะ
โอ้คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่พี่น้องท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง
โอ้ท้าวเวสสุวรรณใส่หน้ากากอนามัยด้วย
โอ้นี่เด้พี่น้อง
นี่ทุกคน
มาถึงแล้วท้าวเวสสุวรรณเนาะ โอ้ ใหญ่มหึมาเลย
มีหลายตนมากๆเลยนะคะ
โอ้อันนี้นะพี่น้อง
นู่นค่ะ นี่ก็มี
จุดเช็คอินเพิ่นว่าเนาะท้าวเวสสุวรรณเด้อพี่น้อง
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนุดาวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะถ้าหากว่านุดาวพูดผิดพูดซ้ำยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะด้วยความแบบอาจจะมีความตื่นเต้นเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะมีความตื่นเต้นตื่นหูตื่นตาตื่นใจตื่นทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเราก็
ใหญ่มหึมาแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สมุภาก็ตื่นเต้นคือกันเนาะพี่น้อง
พูดง่ายคือคนบ้านนอกเข้าในเมืองอะค่ะอย่าถือสาหนูนะคะทุกคนนี่ค่ะ
บ่ว่าแต่เช้านุดดาวนะสิตื่นเต้นสมุภาก็ตื่นเต้นคือกันเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุชดาวนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กาได้จบไปแล้วนะพี่น้องคลิปเที่ยวชมสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬารม ก <laughs> ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ ใหญ่แฮงเนาะพี่น้องแล้วก็ ใหญ่แล้วก็สะอาดมากๆเลยเนาะซึ่งคนในการคนที่จะไปขึ้นยนต์ก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวเนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะก็ หลายมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ได้เที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิอย่างจุใจนะพี่น้องซึ่งสาวนุชดาวเพิ่นก็ได้แนะนำสถานที่นั่นสถานที่นี่สถานที่เช็คอินอิหยังต่างๆเนาะเพิ่นได้แนะนำหลายสถานที่ซึ่งคลิปนี้ก็ได้ความรู้ได้เก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆหลายๆเติบเนาะพี่น้องเนาะก็ ดีมากๆเลยสำหรับคลิปนี้สำหรับสาวบุภาที่บ่เคยไปสนามบินคือกันก็อยากมา รับชมเพื่อให้ได้ความรู้เนาะพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะเพื่ออนาคตได้ไปเที่ยวประเทศไทยพอสิได้ ความรู้ไว้เป็นพื้นฐานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุภาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องสำหรับที่ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสองสาวลาวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สองสาวลาวและได้โปรดอย่าข้ามหมวดสาวลาวด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้สาวบุภาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย